ลองเอาหมาน้อยมาเล่นตัวหนึ่งฮะ จุกกู เด็ก มองหน้าพ่อสิ ฮะ อะไรนะ นี่สิ เอ้ย ลูกเอ้ย จื้อ ฮะ <laughs> ตลก เฮ้ย ดูหน้าหน่อยสิ ฮะ ลูก หมาน้อย หืม <laughs> หน้าตามันตลกดีครับ ตอนนี้หูมันยังไม่ตั้งนะ แต่ตัวนี้น่าจะขนยาวแหละ ขนมันหยิกๆ อ้วนจ้ำม่ำดีจังเลย ฮัลโหล มานี่สิ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋หน่อยเหรอ